คลิปนี้เรามาดูจังหวัดชัยภูมินะครับ ตอนนี้เรามาจากอำเภอบ้านเข้านะครับ เส้นทางก็จากอำเภอบ้านเข้าจนถึงชัยภูมิเนี่ย เป็นสี่เลนเกือบหมดแล้วนะครับ เส้นสองสองห้านั่นเอง แต่ระหว่าง บ้านเข้า ไปหนองบัวระเวนี่ยังทำไม่เสร็จกำลังทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือแยกบายพาส ของจังหวัดชัยภูมิ เราจะตรงเข้าไปตัวเมืองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะออกไปตรงแยกโรงพยาบาล ชัยภูมิรามกับ โรบินสันชัยภูมินี่จะตรงเข้าไปนะครับ ชัยภูมิเป็นจังหวัดที่พัฒนาเร็วมาก ถ้าไม่ได้มาสิบปีนี่ก็จะจะ จำไม่ได้เลยนะครับ ตัวเมืองขยายทุก ทุกที่นะครับ นี่นะครับขับตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ สี่เลนตลอดนะครับ ชัยภูมิก็เป็นจังหวัดศูนย์กลาง เชื่อมระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสาน อันนี้ก็เป็นจุดเจริญใหม่ของ ชัยภูมินะครับ ชุมชนขี้เหล็กใหญ่นะครับแถวนี้ ปกติคลิปผมก็จะเข้ามาทางจาก อำเภอจัตุรัสคลิปนี้จะพิเศษหน่อยก็มาฟามาดูฝั่งทาง เข้ามาจากอำเภอบ้านเข้านะครับ จังหวัดชัยภูมิที่นึกได้คนดังๆก็มี นักวอลเลย์บอลหญิงนะครับหัตถยาบำรุงสุข เป็นคนชัยภูมิ แถวนี้ก็เป็นโชว์รูมโตโยต้า แถวนี้ก็มีร้านค้าขายนะครับ ไปเถอะเป็นร้านอาหาร เต็นท์รถยนต์มือสอง พวกร้านอุปกรณ์ช่าง ร้านซ่อมแอร์ ร้านไดนาโม ร้านอาหารก็สลับกันไปครับ นี่ชัยภูมิไปขอนแก่นได้ ไปนครราชสีมาได้ ถนนกว้างมากครับ หกเลนแล้วครับ ฝั่งละสามเลน ชัยภูมิเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายทางภูมิประเทศมาก แถวจัตุรัสแถวข้างล่างเนี่ยจะเป็นพื้นที่ราบ แถวเด่นนรงค์เนี่ยเป็นที่ราบทำนา แต่ก็มีเกลือเยอะ ก็จะมาเจอแยกโนนไฮ ตัวนี้ก็จะเข้าเมืองนะครับ ส่วนอำเภอเมืองนี่ก็อยู่กลางๆนะครับ ส่วนอำเภอภูเขียว อำเภอคอนสารนี่จะเป็นภูเขา เป็นป่าไม้นะครับ ก็เป็นจังหวัดที่มีภูมิประเทศหลากหลายมาก ที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะพอสมควร นี่ก็เป็นแยกเมื่อก่อนก็น่าจะเป็นใจกลางของเจ้าชัยภูมิเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้เมืองขยายไปทางเส้นจัตุรัสประมาณสัก สี่ห้า กิโล แล้วก็มีถนนเลี่ยงเมือง ถ้าเราไม่ต้องการเข้ามาในเมืองก็ใช้เลี่ยงเมืองได้โรงเรียนสุนทรวัฒนา อ๋อ เอกชนหรือเปล่าเนี่ย หรือโรงเรียนรัฐบาล เข้ามาตัวเมืองครับ ก็รถเยอะครับ ก็เข้ามาตรงศูนย์ราชการนะครับ โดยมีอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพระยาแล อยู่เป็นจุดตรงนี้นะครับ เป็นวงเวียน ข้างหลังท่านอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลก็ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ โอ้วันนี้มีคนมา ตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ เอามีแกร็บไบค์วิ่งด้วย นี่ศาลากลางจังหวัดชัยภูมินะครับ นี่น่าจะเป็นตลาด เก่าแก่ของชัยภูมิน่าจะเป็นหลักตรงนี้แหละครับ โอ้น่าจะเป็นตลาดเก่าของชัยภูมิแล้วครับ เข้ามาข้างรถเยอะนะครับ ค่อยๆขับ ตัวเมืองก็โอหนาแน่นครับ การค้าก็กระจายไป
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองศูนย์ห้าหนึ่ง อีก หก กิโลเมตร
นี้เราก็ไปเกษตรสมบูรณ์นะครับ ตัวอำเภอ เมืองเราไปเกษตรสมบูรณ์ได้ ก็ บริเวณนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ ขยายมาอยู่เมืองน้อยบ้านเมืองน้อยนะครับ ก็ ตัวเมืองก็ขยายไปทางนี้เหมือนกัน มีหมู่บ้านมี ร้านขายของพอสมควร ตอนนี้ก็มีชุมชนมาเยอะนะครับ ปิดคลิปแค่นี้นะครับ